กับก็ วัตถุดิบมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เนื้อนะครับเนื้อ ก็เชือดเนื้อต้มยำกันนะครับผมเชือดเนื้อต้มซุปกัน นี่มะละกอเดี๋ยวให้จานเพชรนะครับให้บ่องเพชร ตำบักหุ่งนะครับผม อันนี้ก็ไว้ทำยำนะครับเห็ด ผักกาดขาว อันนี้ไก่นะครับไก่ เดี๋ยวก็ผัดนะครับผม ก็ตั้งกระทะเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็ผัดไก่นะครับเดี๋ยวไปดูอาจารย์เพชรก่อนนะครับอาจารย์เพชรกำลังทำกุ้งอยู่นะครับกุ้งกับปลาหมึก นี่เราก็มาที่อาจารย์เพชรกันนะครับผม อาจารย์เพชรตำกุ้ง โอ้กุ้งตัวใหญ่นะอาจารย์นะ นี่ กุ้งปอกเปลือกแล้วนะครับอันนี้ปอกเปลือกแล้ว ไหนยกให้พี่ดูตัวขนาดไหน ใช้ได้อยู่นะ น่าจะโล200กว่าอยู่กุ้ง มาดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นปลาหมึกนะครับผม ปลาหมึกนี่ <laughs> ครับผมก็เดี๋ยวอาจารย์เพชรทำเสร็จเราก็ไปรังสรรค์เมนูกันนะครับผมวันนี้นี่นำทีมโดย เชฟเพชรอาจารย์เพชรหมอผีนะครับผมนักรบชุดดำ นะครับก็ มาเตรียมกับข้าวนะครับมาเตรียมกับข้าวที่จะเอาออกไปกินด้วยกันด้านนอกแล้วก็ทำกับข้าวกินด้านในนี้ทั้งกองร้อยกันนะครับกินด้วยกันทั้งกองร้อยเสร็จแล้วก็ ผมก็แบ่งไปให้กับชุดผมที่ว่าออกป่าด้วยนะครับผมแล้วก็ออกอีกชุดหนึ่ง2ชุด2จปนะครับผมก็เดี๋ยวเราก็ทำกับข้าวกันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยแบ่งกันเอาออกไปกินกันในป่านะครับ อันนี้ลวกกุ้งนะครับลวกกุ้งกุ้งได้แล้วนี่เอาขึ้นได้แล้ว ขึ้นได้เลย <coughs> กุ้งนี้อย่าให้ถูกลวกแบบว่า ถ้ามันถูกเกินมันจะไม่อร่อย นี่ลวกพอสวยนะครับพี่น้องลวกพอสวยพองาม เชฟเป็ด หมอผีนะครับก็นี่ บักฮุงนะครับส้มตำเดี๋ยวต้องไปเอามะละกอมาเพิ่มนะครับผม นี่ก็จะเป็นเห็ดนะครับ นี่ปลาหมึกนะครับผมโอ้แมลงวันเยอะผัก นะครับ มาดู อันนี้ต้มยำนะครับผม ต้มยำเนื้อนะครับ เดี๋ยวมาดูเชฟเป็ดทำเมนูอะไรเพิ่มเติมนะครับผม วันนี้จัดสรรด้วยอาจารย์เพชรหมอผี ลวกปลาหมึกต่อนะครับผม นี่ ดูกุ้งแกทำนี่แกผ่าสวย สวยพี่น้อง ปอกเปลือกเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ ปลาหมึกนะครับผม นี่ หมึกบองเพชรนะครับ วันนี้ก็จัดสรรด้วย อาจารย์เพชรหมอผีนะครับ ก็ 3-4 เมนูครับผมวันนี้ ก็ทำให้น้องๆกินกันภายในกองร้อยนะครับ อันนี้ก็น้ำเดือดแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็ลวกวุ้นเส้น ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็ลวกเห็ดนะครับผม เมื่อลวกเห็ดสุกเป็นที่เรียบร้อยเราก็จะมาทำการปรุงกันนะครับผม ก็คอยเห็ดนะครับก็ตอนนี้อาจารย์เพชรจะทำอะไรอาจารย์
ทอดหัวกุ้งยังไม่สุดท้ายจานนู่นเรือผักอีก
อ๋ อยังไม่สุดท้ายเหลือผักอีกเหรอผักนี่ทำอะไรอะผักนี่
ใช่ ลวกเลย
อ๋อลวกใช่ไหม
ลวกใส่กับยำนั่นเลย
อ๋อ ยังไม่สุดท้ายอีกพี่น้องอาจารย์เพชรว่ายังไม่สุดท้ายอีก <laughs> โอเคโอเคไม่สุดท้ายก็ไม่สุดท้าย <laughs> นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ อาจารย์เพชรว่ายังไม่เสร็จนะครับพี่น้องผมก็บอกว่าโอเคไม่เสร็จก็ยังไม่เสร็จ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปรอดูกันนะครับว่าแกจะอัปเดตเมนูอะไรให้พี่น้องได้ชมกันนะครับดูหน้าตาว่าอร่อยกันไหมนะครับผม โอ้แจ๋วเลยอาจารย์น่ากินจัง โอ
ชิมดู
้ โอ้ โอ้อร่อยไหม นี่พี่น้อง
เอาจ้า
เดี๋ยวใส่ผักอีกเดี๋ยว
เอาจาไทยเองนะเอา
พี่น้อง โอ้ อร่อยเหมือน ซื้อจากตลาดเลยพี่น้อง เหมือนกับจะอร่อยกว่าอีกนะครับโอ้อร่อยมาก โอ้แจ่มเลยฝีมืออาจารย์เพชร สุดยอด สุดยอดนะครับ นี่ ยำเรายำใส่กระทะกันเลยนะครับผม เดี๋ยวคอยอาจารย์เพชรใส่ผักก่อนนะครับผม นี่ครับพี่น้องก็เมนูยำในกระทะใหญ่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ยำรวมมิตรทะเลนะครับ อาจารย์เพชรทำอะไรอีกนั่น
ตำส้มตำ
ส้มตำใส่กุ้งด้วย
ใช่
โอ้แจ่มแจ่มแจ่ม นะครับก็ วันนี้นะครับก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับผมก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของกับผมเองนะครับผมก็ มีพี่น้อง FC คอยสนับสนุนกันมานะครับก็ คนละนิดคนละหน่อยนะครับก็เพื่อที่จะมาเลี้ยง น้องๆในกองร้อยนะครับก็ผมเห็นว่า น้องๆในกองร้อยนะครับก็ไม่ได้กินอาหารทะเลไม่ค่อยได้กินอาหารทะเลสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยจัดอาหารทะเลมาให้นะครับก็จะเป็นส้มตำเป็น ยำวุ้นเส้นหมึกกุ้งและก็เนื้ออะไรจำพวกนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวก็ให้ พี่น้องนักรบชุดดำของเราทุกคนนะครับก็เดี๋ยวก็ได้กินกันเต็มที่เลยนะครับผมโอเคก็หลังจากนี้นะครับก็ลุยได้เลยนะครับผม
ครับครับ
นะครับผมก็ เราอยู่กันเป็นพี่เป็นน้องนะครับก็มีเท่าไหร่กินเท่านั้นนะครับผมก็กินด้วยกันนะครับ นี่หัวหน้าเปาถือ3จานเลย <laughs> นะครับก็โอเคนะครับก็ จะประมาณนี้เลยนะครับ
กะจะเหมาร้านเลย
ไอ้ที่เหลือนะครับผมก็ตักออกไป ได้แบ่งตั้งไว้แล้วนะครับผมแบ่งตั้งไว้ออกไปให้กับพี่น้องที่ว่าติดภารกิจอยู่ด้านนอกด้วยนะครับผมก็ พาออกไป ให้พี่น้องด้านนอกได้กินกันด้วยนะครับผมไอ้ส่วนด้านในก็ คนที่ว่างเว้นจากภารกิจก็มากินมาร่วมกันนะครับผม โอเคนะครับ นะครับผมก็ภารกิจของผมนะครับในการเลี้ยงน้องๆนะครับก็ เป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับก็เลี้ยงเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ได้ มีความสุขกันทุกคนนะครับก็โอเคนะครับก็ผม รู้สึกว่ามีความสุขนะครับที่ได้เลี้ยงได้ ทำให้น้องๆได้กินได้อิ่มกันนะครับผมก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมต้องออกไปปฏิบัติหน้าที่ต่อนะครับผมก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับก็ให้น้องๆเขาได้กินได้สนุกกันนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องออกไปบัตรภารกิจนะครับผมก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ